สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว ความรู้จากเควส เป็นอาวุธวิเศษในตำนานนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมดูมาในเว็บไซต์ต่างๆ มันไม่มีอยู่จริงนะครับ ซึ่งจะบอกว่าเป็นเรื่องสนุกๆที่เกมทำขึ้นเพื่อเสริมเรื่องราวให้สนุกขึ้นนะครับ โดยที่ว่าตัวร้ายเนี่ยก็จะใช้ดาบสุริยัน Sword of the Sun นี่นะครับ ที่จะทำร้ายพวกมิรันดา แต่ว่าถูกต่อต้านโดยศิลาสุริยัน ตอบโต้กันไปนะครับ ต้องดูในเรื่องนะครับ สนุกมาก แล้วก็ดาบพระอาทิตย์ ดาบสุริยันเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของเทพเจ้าเทคคาปิโพคานะครับ เป็นเทพเจ้าของชาว Aztec นะครับ เทพเจ้ากลางคืนนะครับ พระอาทิตย์กลางคืน ในในเกมนะครับ แล้วก็เขาว่าเป็นดาบที่สามารถละลายทุกสิ่งด้วยพลังอำนาจของพระอาทิตย์ แต่ว่าตอนนี้พลังมันหมดสิ้นไปแล้วนะครับ กลายเป็นดาบธรรมดาเออดูรูปภาพนะครับ นี่มิลินดาใช้ดาบ <laughs> อาวุธนี้ถ้าเราเล่นจนจบเกมแล้วเราต้องเปย์นะครับ จ่ายใช้ ห้าพัน เพชรแดงถึงจะได้ดาบนี้กับไอเทมอื่นๆ ตั๋วเงินตั๋วทอง อาวุธเสริมตัวนี้จะเป็นภารกิจสุดท้ายที่เราทำสำเร็จ ที่เราจะต้องใช้เพชรแดง ห้าพัน เพชรถึงจะได้นะครับ ตามเนื้อเรื่องเราไม่ต้องใช้ก็ได้เพราะว่าอาวุธชนิดอื่นก็มีอานุภาพใกล้เคียงกันก็มีเหมือนกันนะครับ โอเคครับก็ให้มาดูสนุกสนุกแล้วครับว่าดาบเป็นยังไง ซึ่งในเรื่องของอาวุธของชาว Aztec ผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งในเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยความรู้จักเควสเรื่องของศิลาสุริยัน Aztec อีกทีนึงครับ โอเคครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ